รักมากเลยจริง
ฉันจะนับเป็นยังไงวะนางเป็นพี่หรือนางเป็นน้องหรือนางเป็นยังไง
ฉันเห็นรูปเธอแล้วดีนะ แต่ไลก้าเอาดีๆไหม
วันนี้พี่ผมหล่อจังเลยค่ะ
ไม่เอา ไลก้าก็เฉ
ไม่ทำอะไรก็ได้ พี่อยากฟังเพลงนี้ค่ะทุกคน พี่อยากฟังเพลงนี้ พี่อยากฟังเพลงนี้ แม่ต้นบอกให้แม่หยุดก่อนหนูจะจัดการ การแสดงอะเนาะเพลงนี้ค่ะพี่ร้องไม่ พี่แบบ ช่วงนี้พี่ค่อนข้างที่จะฟังเพลงแบบประมาณนี้แบบ เยอะนะคะเพลงนี้ก็เลยเป็นเพลงที่พี่ชอบ นับวันเมื่อไรจะได้เจอกัน ข้างห้องด่าละ ตื่นไหมตื่นอุ้ยหน้าแดงหน้าแดงมากเลย หน้าแดงมากเลย จะเล่า moment ให้ฟังมีคนอยากถาม moment ใช่ไหม <coughs> ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะบอกตรงนี้ได้เลย วันที่เจอสาบานนะคะสาบานว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบโดนตกอะไรขนาดนั้น โดนเธอตกไปแล้วให้ทำไงมันไม่มีปุ่มกดห้ามใจเงาเธอน่ารักแบบดังไม่ไหว บอกตรงนี้นะคะว่าวันที่เจออ่ะก็คือเราอยู่ในห้องใช่ไหมเราก็อยู่ในห้องปกติของเรานั่นแหละแล้วพอเดินเข้ามาแล้วก็ทักทายเอามึงเป็นไงเราแทบไม่ได้สนใจพี่เบนซ์เลยนะคะเราก็มึงอะไรอย่างเงี้ย พอเรานั่งไปสักพักหนึ่งแบบด้วยความเข้าใจไหมว่าในห้องนั้นมันก็มีหลายคนเราก็มองทุกคนยกเว้นไม่ได้มองพี่เขาอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่า ก็เลยหันไปมองนิดนึงเป็นภาพที่ หา prop ก่อน หา prop ก่อนแป๊บนึงขอหา prop ก่อน อ่ะสมมุติอันนี้เป็นหมอนนะคะ สมมุตินี้เป็นหมอนพี่เบนก็นั่งอยู่ประมาณนี้นะคะ นั่งอยู่ประมาณนี้แล้วก็เล่นโทรศัพท์ เราก็เลยแบบหันไปแล้วก็แบบ ทำไมน่ารักจังวะ <laughs> เอ้าทำไม น่ารักจังเนาะแต่ก็ไม่ได้อะไรแบบว่าอ๋อก็น่ารักไงถึงได้มีคนชอบเยอะ เราก็เลยคิดแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็แบบก็น่ารักแหละก็ไม่ได้อะไรสักพักหนึ่ง จนจะออกไปเข้าในงานแล้วเราก็แบบต้องรอพี่เจมทำงานเสร็จใช่ไหมจะได้กลับพร้อมกันอะไรเงี้ยเราก็นั่งรอ พอเขากำลังจะออกจากห้องเหมือนสตาฟก็เริ่มจะมาแบบบอกคิวบอกอะไรนู่นนั่นนี่ใช่ไหม แล้วก็มีพี่คนนึงที่อยู่ในห้องบอกว่าน้องไมค์ ขอพี่เบ้นถ่ายรูปไหมอะไรเงี้ยคือพี่เขาอะอยากถ่ายกับพี่เบ้น คือพี่เขาอะอยากถ่ายกับพี่เบ้นแล้วแบบพี่เขาไม่กล้าก็เลยว่าเออน้องไมค์ถ่ายรูปกับเบ้นไหมเรามาขอพี่เขาถ่ายไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่า อ๋อ แต่แบบ มันไม่กล้าก็เลยแบบ พี่เบ้นคะ หนูขอถ่าย story ด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย นะสีหน้าเริ่มออกแล้วสีหน้าเริ่มออกแล้ว สีหน้าเริ่มออกพอเรายกโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าตาเราดูแบบว่าที่ทุกคนเห็นในคลิปนะคะบอกได้เลยว่าจริงๆคือเก็บอาการสุดแล้วมันได้แค่นั้น หน้าน่ะปกติมากแต่มือ <laughs> ตัวจริงน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> พอเห็นในกล้องที่พี่เขาหันมาดูเราแล้วแบบ <laughs> แล้วก็แบบกด save ก่อนกด save แล้วก็แบบ ขอภาพนิ่งภาพนึงนะคะเราก็ด้วยความแบบเข้าใจไหมเราก็เกรงใจอ่ะแล้วแบบ ขอภาพนิ่งภาพนึงนะคะ ก็เลยแบบไม่รู้จะทำได้ไงคือถ้ายิ้มก็คือดูออกเลยอ่ะเราก็เลยทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบ ก็กด พอกดเสร็จปุ๊บกด save ใช่ไหมพี่เบนก็ หันหลังไปคุยกับพี่ผู้จัดการใช่ไหม เราก็กด save ปุ๊บเราก็เลยเงยหน้าขึ้นมา สายตาคือ พี่พร้อมค่ะพี่พร้อมมองตาพี่แบบ เราก็กด save อยู่แล้วก็ <laughs> พร้อมเรามาถ่ายรูปด้วยกันมาเลยเนี่ยกูก็ถ่ายกับทุกๆคนนั่นแหละมัน เพื่อนไหม <laughs> ก็เลยแบบอ่ะพ่อ เอ้า ทำไมวันนี้คุณพร้อมหล่อจังเลยอะคะ <laughs> เอ้าทำไมพร้อมหล่อจังเลยคะ แต่จริงๆคือแบบ กูขอโทษนะเพื่อนขอโทษ ขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจไง ก็ห่วงเขาก็ห่วงของเขาอะเนาะ เขาก็ห่วงของเขาอะแต่ก็เพื่อนก็ขอทีนานๆทีเนาะได้เห็นโตจริงเนาะ เข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหมเราก็เลยแบบ อ่ะ ทุกคนถ่ายรูปกันค่ะ หึงแรงคนมันหึงอ่ะ ข้างรักบ่าวเหนือแล้วพี่ไม้ ผมนี่ไปไม่เป็นเลย หนูอยากหัวยาวๆ เราก็เลยแบบว่าโอเคก็เลยได้รูปแค่นั้นนะคะ ก็เลยได้รูปแค่นั้นเลย <laughs> save อะไรด้วยเลยไม่ save <laughs> พูดอะไรไปตั้งเยอะเลยเขาห่วงของเขาแหละเนาะเขาก็ห่วงของเขา เราก็เลยแบบว่า เออ ไม่มีอะไรทำ <laughs> แล้วทุกคน พอทุกคนเขาออกจากห้องใช่ไหมก็จะมีแต่พี่แล้วก็น้องอีกคนนึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม น้องอีกคนนึงอยู่ข้างแล้วน้องผู้หญิงคนนั้นอะไปนั่งแทนที่พี่เบนซ์ใช่ไหม ไปนั่งแทนที่พี่เบนซ์แบบว่าตอนที่พี่เบนซ์นั่งอะน้องเขายืนเพราะว่ามันไม่มีที่นั่งใช่ไหมพอพี่เบนซ์ลุกน้องก็เลยไปนั่งตรงนั้นพอดีแล้วน้องเหมือนเห็นอาการเราไงน้องเหมือนเห็นอาการก็เลยแบบ พี่ไมค์คะ เอาหมอนอันนี้ไหมพี่เบนซ์กอดนะเราก็แบบ เอามาสิคะ <laughs> แค่หมอนก็ยังดีแล้วก็แบบ หมอนน่ารักจังเลยหมอนน่ารักจังเลย <laughs> ชอบพี่อย่างสนุกดีคนดูเยอะมากเออวะ คนชอบดูเยอะเวลาที่ฉันเมาเรื่องคนอื่นแต่ฉันเวลาฉันเมาเรื่องตัวเองไม่มีใครมาดูฉันเลย อยาก ร้องผิด <laughs> ลืมไปค่ะ <coughs> ติดตามพี่ไมค์เพราะไม่คีปลุกเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยค่ะพี่ไม่รู้จะคีปไปทำไมอะ <laughs> โอ้ยฉันเขิน จริงมันเขินจริงๆคือแบบ โทรศัพท์คืออย่างเงี้ย พี่ไมค์คะขออัด story ด้วยได้ไหมคะ <laughs> หน้าตาแบบเลิกลักสุด <laughs> เออจริงน่ารักมากเลยค่ะ <laughs> ซบตากับปากกาซบตาพอดีมองผ่านกล่องเอา <laughs> ทุกคนจะดูออกว่ามือไม้มันไปเองแบบ <laughs> bye bye ใครอะ <laughs> ถ่ายใช้โทรศัพท์ตัวเอง bye bye ใครกู bye bye ใคร <laughs> ตลกตามพี่ไม้เลยเออตลกจริง แล้วมันโบ๊ะบะมากมันเป็นจังหวะที่โบ๊ะบะมาก โบ๊ะบะ โบ๊ะบะสุดๆอะแบบกำลังกด save กำลังแบบ โดนตกโดนตก เออ มา ถ่ายรูปกับกู